พี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามาแกงผักหวานใส่เห็ด หลานเอามาให้ผักหวาน ยายสิมาแกงใส่เห็ดจ้ะ อันนี้ข้าวเบือ อันนี้น้ำยานางค่ะ แกงแซ่บ
ๆ ปัด สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ยายสิพามาแกงเห็ดเด้อจ้า แกงเห็ด โอ้ แกงผักหวานใส่เห็ดพี่น้อง เห็ดเฟือง มีแต่ดอกใหญ่ๆ กับเห็ดบดจ้านี่ เห็ดบด ได้มาแต่ตลาดจ้า ผักหวานนั่น หลานสาวเพิ่นเอามาฝากพี่น้อง แกงใส่ใบยานางกับข้าวเบือข้นๆ พี่น้อง แซ่บๆ จ้า เดี๋ยวปาดอันนี้ก็ไปแกงแล้วจ้า ยายลาวปาด เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยก็มาแกงกันเลยจ้าพี่น้อง เอาข้าวเบือใส่น้ำยานางจ้า แกงคือแกงหน่อไม้นี่ล่ะจ้า ขาดแต่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง บ่มีไข่มดแดงใส่ จะเห็ด ยายลาวสิปรุงรสก่อนเด้อจ้า ใส่น้ำปลา ปลาร้า เกลือ แล้วก็ชูรสนี่ล่ะจ้า ปรุงบ่หลายดอกพี่น้อง เอาเห็ดใส่ เอาพริกลูกโดดใส่เลยจ้า ถ้ามันเดือดจักหน่อย เฮาจั่งเอาผักหวานใส่ เอาผักหวานใส่ตามหลังจ้า กับผักอีตู่ ใบแมงลักนี่ล่ะพี่น้อง ขาดไข่มดแดง คันใส่ไข่มดแดงแฮงสิแซ่บพี่น้อง แต่ว่าบ่มีมดแดง บ่ทันไข่จ้า ไข่พันละตง สุกแล้วจ้าพี่น้อง ตักใส่ถ้วยไปกินข้าวกันเลยจ้า
มากินนำกันเด้อพี่น้อง แกงอันเห็ดใส่อันหวาย
ใส่ผักหวาน
ใส่ผักหวานแซ่บๆ
บ่แม่นหวาย
ลืม
<laughs> แกงเห็ดใส่ผักหวาย ใส่หวายว่าซั่น แกงเห็ดใส่ผักหวานจ้า มาเด้อพี่น้อง มาซิมนำกันเด้อจ้า แซ่บแซ่บ แต่ว่าขาดไข่มดแดง คันใส่ไข่มดแดงแฮงสิแซ่บ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีจ้า